ตามตำนานชาวสลาฟ กิกิโมราคือภูต ที่อาศัยในเงามืด ผู้ใดที่จิตใจดำมืดมันพร้อมอาฆาต แต่หากมีหัวใจบริสุทธิ์มันพร้อมพิทักษ์ เธอต้องเป็นคนเลือกเอง
ยินดีต้อนรับสู่คอนติเนนทัลเช็คอินใช่ไหมครับ
ฉันตามหากลุ่มที่มีตรานี้
ความอยากรู้ทำให้เราโดนขับจากสวนอีเดน เตรียมใจโดนขับอีกรอบแล้วใช่ไหม อีฟ
แน่นอน ฉันอยากออกล่า
เล็งตัวใหญ่หรือตัวเล็กไว้ล่ะ
ตัวใหญ่สิ
เธอยังไม่รู้ตัวว่าพัวพันอยู่กับอะไร
โป๊ะเชะ
ถ้าไม่ยอมถอยเท่ากับหล่อนกำลังประกาศสงคราม
คงต้องส่งคนไปจัดการขั้นเด็ดขาด
บาบายากา จัดการปล่อยหมาป่าให้ขย่ำเหยื่อ
เขาส่งคุณมาเก็บฉันเหรอ
หรือคุณจะยอมถอยก็ได้
ฉันไม่ถอย
คุณเลือกเองนะ
นี่คือชะตากรรมของแก แกไม่มีทางหนีพ้น
กฎเกณฑ์
และผลของการกระทำจักรวาลของจอห์นวิก บัลเลริน่าแค้นกว่านรก 4 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์